ให้ความหงุดหงิดเป็นสิ่งที่ถูกรู้เราต้องเข้าใจว่า ความหงุดหงิดมาปรากฏขึ้นบนจิตเราบนชีวิตเรา ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นความหงุดหงิดอันนั้น เราเพียงแค่หลงไปยึดจับเอาความหงุดหงิดมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราที่มีทุกข์และมีปัญหากับมัน แต่อารมณ์หงุดหงิดยังไงก็ยังไม่ใช่ตัวเราและไม่ใช่ตัวจิต เพราะมันเป็นเพียงแค่มาอิงอาศัยเกิดขึ้นชั่วคราว ความหลงที่เราไม่รู้ว่าเราไปยึดจับเอาความคิดอย่างเงี้ยมาสำคัญมั่นหมายว่าเราเป็นในสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นเรา เราจึงพยายามอยากกำจัดความหงุดหงิดออกไป หลักการก็คือเข้าใจตามความเป็นจริงว่า หงุดหงิดก็คือสิ่งหนึ่งเราก็คือสิ่งหนึ่งเราไม่ได้เป็นความหงุดหงิดอันนั้น หงุดหงิดเป็นเพียงแค่มาอิงอาศัยเราเกิด ความเข้าใจอย่างเนี้ย มันจะทำให้เราไม่หลงผิดที่จะคอยผลักออกไปเพราะสิ่งนั้นไม่ได้เป็นเรา มันแค่มาอิงอาศัยเราเกิด ถามว่าเอาก็ยังมีเราอยู่ถูกต้องยอมรับความมีเราไปก่อน เพื่อที่จะแก้ไขความไม่มีเราอีกในภายหลังแต่ต้องยอมรับว่าเรามีตัวเราอยู่แล้วเพราะเราถูกสร้างขึ้นมาให้มีเรา เราก็ยอมรับโดยสมมุติว่ามีเรา แต่เราจะแยกแยะให้ออกว่าสิ่งที่มาอิงอาศัยเราเกิดคืออะไรพอเราเริ่มเข้าใจสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวองค์ประกอบของอริยมรรคจะค่อยๆ คลายความเป็นเราออกจากสิ่งเหล่านั้นเองในภายหลัง